ถึงถึงเวลาฝนจะตกมาแล้วตอนนี้ ฝน ฝนตก คนโบราณก็เลยฝนตกชะช่อมะม่วง จริงๆแล้วมันก็มันถูกต้องตามฤดูกาลของมันเอง พอถึงช่วงฤดูไอ้มะม่วงมันออกดอกออกช่อมันก็ต้องมีฝนตกมา คนโบราณก็เรียกฝนชะช่อมะม่วง มันถูกต้องตามฤดูกาลแบบนี้นะ อะไรต่ออะไรถ้าถูกต้องตามฤดูกาลเป็นปกติธรรมชาติของมันมันเกื้อหนุนกันไปเกื้อหนุนกันไป เหมือนกับจิตใจของพวกเรากับร่างกายของพวกเราเนี่ยนะถ้ามันแต่ถ้ามันสมบูรณ์มันถูกต้องของมัน มันก็เกื้อหนุนกันไป ร่างกายก็เป็นเครื่องมือของจิตใจ จิตใจก็ใช้ร่างกาย ออกมาเพราะฉะนั้นมันก็เป็นสะพานถึงกันมันเกี่ยวเนื่องถึงกันและกัน การดูแลเราก็ต้องดูแลทั้งสองส่วน ดูแลทั้งร่างกายดูแลทั้งจิตใจ ถ้าหากเราดูแลแต่ร่างกายอย่างเดียว แต่ร่างกายของเราจะได้รับการบำรุงบำเรอให้มันสมบูรณ์ปราณีตอย่างไรก็ตามแต่ถ้าจิตใจเราเราไม่ดูแลเลยนะ ร่างกายสมบูรณ์แต่จิตใจขาดตกบกพร่อง จิตใจอ่อนแอจิตใจก็มีแต่ความเศร้าหมองขุ่นมัว จิตใจมีแต่ มีแต่ความทุกข์เข้ามาครอบงำ ร่างกายของเราสมบูรณ์ขนาดไหนก็ตามเดี๋ยวมันจะมีประโยชน์อะไร แต่ถ้าถ้าจิตใจของเราเราดูแลจิตใจเราดีแต่ร่างกายของเราอ่อนแอ เช่นว่า ร่างกายของเราเต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บเจ็บเจ็บไข้ไข้ เราก็จะจิตใจก็จะใช้ร่างกายของเราไม่สะดวกอีกเช่นกัน เพราะฉะนั้นมันทั้งสองส่วนนี้ก็ต้องเกื้อหนุนกัน พระพุทธเจ้าท่านจึงบอกว่าพาลาเวปัญจขันธาขันธ์ห้าคือร่างกายของเราเราก็ต้องบริหารดูแลเยียวยาให้ดีในขณะที่เราดูแลมันดีบริหารมันดี เพื่อเราก็ใช้มันมาเป็นเครื่องมือในการอบรมจิตอบรมใจของเราเอง เพราะชีวิตของพวกเราจะมีความสุขได้อย่างแท้จริงก็เพราะจิตใจของเรามีมีธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง ถ้าจิตใจมีธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงแล้ว อยู่ที่ไหนมันก็มีความเบิกบานมีความผ่องใส แม้ฤดูกาลจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตามฤดูหนาวฤดูร้อนฤดูฝนอย่างไรก็ตามเถอะ จิตใจของเราก็ไม่หวั่นไหวไปไปตามฤดูกาลทั้งหลายเหล่านั้น มันก็อยู่ได้อย่างเบิกบานผ่องใสในท่ามกลางของการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลนั่นเอง แต่ถ้าจิตใจของเรา ไม่มีธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงอ่ะ ไม่ว่าฤดูไหนก็ตามแต่จิตมันก็เศร้าหมองขุ่นมัว อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการที่จิตใจของเราจะเบิกบานผ่องใสได้มันก็ต้องได้รับการบำรุงดูแลรักษาเหมือนกับร่างกายของเราเนี่ยแหละ มันจะมีความสมบูรณ์ได้ก็เพราะได้รับการดูแลรักษาจากจากพวกเราเองจากตัวของเราเอง จิตใจของเราเนี่ยเป็นความสำคัญอย่างยิ่งที่พวกเราจะต้องพากันดูแลรักษาบริหารให้มันให้มันดี ความดีงามทั้งหลายนั่นแหละ มันจะเป็น จะเป็นยาหรือเป็นอาหารที่จะมาหล่อเลี้ยงจิตใจของพวกเราเอง เพราะฉะนั้นการฝึกหัดแม้ในเบื้องต้นจะเป็นการฝืนฝืนฝืนความเคยชินของเราก็ตามเถอะแต่ความเคยชินของเรามันไปไปไปในแง่มุมของกิเลสเพราะฉะนั้นการฝืนกิเลสหรือการทำลายกิเลสนั้นมันก็รู้รู้สึกเหมือนกับฝืนฝืนตัวเราเอง ไอการรู้จึกรู้สึกว่าฝืนตัวเราเองนั่นแหละมันเป็นของยาก เป็นของค่อนข้างลำบาก แต่เมื่อเราเห็นคุณค่าของของของการฝืนแล้วเราก็ต้องพยายามฝืนไป พยายามฝืนไปเรื่อยเรื่อยๆมันก็ค่อยๆเข้าที่เข้าทาง ได้หลักได้เกณฑ์ขึ้นมาเองพอพอฝืนเข้าไปฝืนเข้าไปมันเป็นธรรมชาติของเราเองมันเป็นปกติของเราเองต่อจากนั้นเราไม่ไม่ต้องฝืนหรอกถ้าจะไปเป็นทาสของกิเลสหรือเดินไปบนเส้นทางของกิเลสตอนนี้มันฝืนแล้วนะ เพราะใจของเราเป็นธรรมแล้ว มันการปฏิบัติอย่างไรทำอย่างไรมันก็ออกไปในแง่มุมของธรรมบนเส้นทางแห่งธรรมะนั่นแหละมันก็ไม่ฝืนเพราะใจเราเป็นธรรมแล้วแต่ในขณะที่ใจเรายังไม่เป็นธรรมเราก็ต้องฝืน ฝืนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยฝืนความรู้สึกของเราความขี้เกียจขี้ค้านเราก็ต้องฝืนฝืนเนี่ยไปขยัน ขยันหมั่นเพียรมา จิตใจมันฟุ้งซ่านยุ่งเหยิงวุ่นวายเราก็ต้องฝืนฝืนมาแสวงหาความสงบ จิตใจเรา ยุ่งเหยิงวุ่นวายเราก็ต้องฝืนความยุ่งเหยิงวุ่นวายเข้ามาสู่ความเบิกบานความผ่องใสความสงบ เพราะฉะนั้นการอบรมจิตอบรมใจของเรานี่แหละเป็นความสำคัญอย่างยิ่งอยู่ที่ไหนไปที่ใดก็ตามเถอะวันเวลาจะล่วงไปขนาดไหนก็ตามอย่าไปละเลยในเรื่องการอบรมจิตอบรมใจของเรา ต้องหมั่นทำอยู่เป็นเนืองนิดแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องด้วย สามวันดีสี่วันไข้ทำสองวันทิ้งสามวันมันมันก็ไม่ ได้ก้าวหน้าผลที่สุดนานไปนานไปก็เกิดเบื่อหน่ายเกิดความขี้ค้านเกิดความท้อแท้อีก ความเจริญก้าวหน้าในการอบรมจิตอบรมใจต้องอาศัยความต่อเนื่อง ความต่อเนื่องเราไม่ต้องไปคาดหมายเช้าสายบ่ายค่ำดึกดื่นเที่ยงคืนอะไรต่ออะไร ให้ยกเอาปัจจุบันปัจจุบันก็มาว่าปัจจุบันนี่เราจะต้องพยายามอบรมจิตอบรมใจของเรา เบื้องต้นก็ให้มีความสงบ จากนั้นพอมีหลังจากมีความสงบแล้วก็ต้องให้มันมีความเฉลียวฉลาดมันรู้แจ้งในข้ออรรถข้อธรรมทั้งหลายในในขันธ์ทั้งหลายไม่ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตามสภาพความเป็นจริงมันอย่างไรเนี่ยใช้ปัญญาเจาะเข้าไป ใช้ปัญญาคลี่คลายแยกแยะพิจารณาลงไป ถ้าพวกเราตั้งอกตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติ อยู่อย่างสม่ำเสมอไม่เลือกฤดูกาล ไม่ว่าฤดูไหนก็ตามเด้อฤดูฝนฤดูหนาวฤดูร้อนมันปฏิบัติได้ทั้งนั้นแหละถ้าหากพวกเรารู้รู้จักฝืนตัวเราเองถ้าเราไม่ไม่ฝืนตัวเองมันก็อาจจะใช้ฤดูแบบมันมาเป็นข้ออ้างโอ้ยตอนนี้ฝนตกแล้วไม่สะดวกในการเดินจงกรมมานั่งภาวนาโอ้ยตอนนี้ร้อนเหลือเกินมันไม่สะดวกที่จะมานั่งภาวนาเดินจงกรมโอ้ยตอนนี้มันหนาวเหลือเกินมันเดินจงกรมไม่ไหวนั่งภาวนาไม่ไหวมันก็หาแต่ข้ออ้างไปเรื่อยนะถ้าใจ ถ้าใจมันไม่เป็นธรรมเพราะฉะนั้นมันจะอ้างยังไงเราก็ต้องฝืนมันไปเรื่อยแหละฝืนมันไปตราบใดก็ตามกิเลสจะมีอยู่ในหัวจิตหัวใจของเราแม้แต่นิดเดียวก็ตามเถอะเราจะไม่ปล่อยปละละเลยเราพยายามพากเพียรชำระมันด้วยการปฏิบัติธรรมด้วยการอบรมจิตอบรมใจของเราอยู่อยู่อย่างสม่ำเสมอไปเรื่อยเรื่อยๆเบื้องต้นก็ให้มีให้มีพุทโธเป็นหลักยึดไว้ จะอยู่ที่ไหนอย่าไปทิ้งพุทโธเอ่อ จะเดินยืนเดินนั่งนอนเนี่ยยึดเอาพุทโธไว้เป็นเกณฑ์น่ะเว้นแต่นอนหลับเท่านั้นน่ะ ยึดเอาพุทโธพุทโธไปเรื่อย เมื่อถึงข่าวควรต่อการพิจารณาเอาพิจารณาลงไปยึดเอาอนิจจังหรือทุกขังหรืออนัตตาเป็นทางเดินของปัญญาหรือถ้าถ้าจะคุยเขี่ยพิจารณาในทางด้านร่างกายเราก็เอาอสุภะอสุภังเป็นเส้นทางของการเดินของเส้นทางของปัญญาให้เดินไปบนเส้นทางของอสุภะเดินไปบนเส้นทางของอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยให้รู้แจ้งแต่รู้แจ้งในในอะไรอสุภะในอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วมันเบาที่สุดนะ มันเบาที่สุดไม่มีอะไรเบายิ่งกว่าการรู้แจ้งในอสุภะในอนิจจังทุกขังอนัตตา นั่นแหละทุกวันนี้เนี่ยที่มันหนักสาหัสอยู่ก็เพราะมันแบกนั่นแหละ แบกแบก แบกไอ้สุภะแบกนิจจังแบกสุขังแบกอัตตาเนี่ยแหละ เพราะมันไม่เข้าใจตามสภาพความเป็นจริงของสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ด้วยโมหะมันมันครอบงำไว้เพราะฉะนั้นพอเราแบกด้วยอุปทานความยึดมั่นถือมั่นแต่สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเขาไม่ทราบว่าเราจะแบกหรือจะเราจะคาดหมายอย่างไรเขาเป็นจริงอย่างไรเขาเป็นจริงอย่างนั้นน่ะ พอเราแบกเรายึดในความเป็นสุภะพอมันแสดงความเป็นจริงอสุภะเราก็เป็นทุกข์แล้วนะเพราะมันไม่ไม่ไม่เป็นไปดังที่เราปรารถนาต้องการ เราแบกนิจจังไว้พอมันแสดงอนิจจังเราก็เป็นทุกข์เราแบกสุขังไว้พอมันแสดงทุกขังเราก็เป็นทุกข์เราแบกอัตตาพอมันแสดงอนัตตาเราก็เป็นทุกข์เนี่ยนะ เห็นไหมมันทุกข์เพราะเราแบกไว้เพราะอุปทานความยึดมั่นถือมั่นนี่แหละเพราะฉะนั้นการที่จะมาคลี่คลาย ชำระสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ให้มันหลุดออกไปจากจิตจากใจของเราให้วางอุปทานลงได้เพราะรู้ตามสภาพความเป็นจริงของมันด้วยปัญญาของเราเรียกว่าวิปัสสนาความรู้แจ้งเกิดขึ้น ความรู้แจ้งจะเกิดขึ้นมาก็เกิดขึ้นมาจากการพิจารณาของพวกเราเอง การพิจารณาคุยเขี่ยแยกแยะไปตามสภาพความเป็นจริงของมันน่ะคุยจนเหมือนเนี่ยไก่มันคุยเขี่ยหาอาหารนั่นเอามันแหลกก็จุยไปเลยนั่นไม่ต้องมีส่วนไหนล่ะไปสงวนรักษาไม่ต้องไปหวงแหนมันล่ะคุยเขี่ยมันลงไปตอนนี้ปัญญาของเราจะมีความแหลมคมแยบคายรอบคอบในการพิจารณา ปัญญานั้นต้องมีสมาธิเป็นตัวหนุน ใช่ไหมถ้าไม่มีสมาธิเป็นตัวหนุนการพิจารณาไปไปมามามันอาจจะเป็นความฟุ้งซ่านไปเลยก็ได้ แต่ถ้ามีสมาธิเป็นตัวหนุนแล้วการพิจารณาทางด้านปัญญาจะไม่ไม่ออกไปในทางฟุ้งซ่านจะไม่ปีกแวะออกนอกลู่นอกทางเลยพิจารณาอะไรก็แน่วแน่อยู่ในการพิจารณาสิ่งอย่างนั้นมันก็ชัดเจนชัดเจนจนกระทั่งถึงรู้แจ้งขึ้นมา นี่แหละเพราะฉะนั้นสมาธิเป็นตัวสำคัญอย่างยิ่งที่จะหนุนปัญญาให้มีความแหลมคมมีความเฉลียวฉลาดมีความแยบคายรอบคอบตอนนี้สมาธิจะเกิดขึ้นมาก็เพราะจิตมันมีความสงบนะจิตจะมีความสงบก็เพราะจิตมันมีหลักยึดถ้าจิตไม่มีหลักยึดมันก็เล่ร่อนไปกับความนึกคิดปรุงแต่งกระทบกับอารมณ์เรื่องราวตลอดเวลาเนี่ยแหละเว้นแต่นอนหลับเท่านั้นแหละ นอนหลับแล้วบางทีมันยังไม่หยุดเล่ร่อนไปมันเล่ร่อนไปกับฝันอีกต่างๆนานาฝันดีฝันร้ายต่างๆเห็นไหม เพราะฉะนั้นเราต้องยกเอาเอาบทธรรมใดบทธรรมหนึ่งมาให้จิตมันยึดไว้เช่นยกเอา บทคำบริกรรมว่าพุทโธ หรือจะยกเอาอานาปานสติ กำหนดอยู่ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโธก็แล้วแต่วิธีไหนที่มันถนัดที่มันสะดวก เมื่อเรายกขึ้นมาเป็นหลักยึดของจิตแล้วเราจะมีความรู้สึกว่าชัดเจนสะดวกคล่องแคล่วแสดงว่าวิธีนั้นถูกจริตนิสัยของเราแล้วให้เราฝ่าเป็นฝ่าตายลงไปในวิธีนั้นเราไม่ต้องไปโดดนั่นโดดนี่เปลี่ยนนู้นเปลี่ยนนี้ไปมันฝึกเป็นคนนิสัยจับจดทำอะไรไม่จริงไม่จำมันก็เลยหาความสำเร็จเจริญก้าวหน้าในการปฏิบัติไม่ได้เพราะฉะนั้นเมื่อเรามั่นใจในวิธีไหนของเราแล้วฝ่าเป็นฝ่าตายลงไปในวิธีนั้นน่ะเหมือนกับปลูกต้นไม้แต่ปลูกตรงไหนล่ะปลูกลงไปตรงนั้นแหละรดน้ำพรวนดินดูแลให้มันดีมันก็เจริญงอกงามได้ถ้าปลูกไปย้ายไปย้ายมาย้ายไปย้ายมาเดี๋ยวก็ตายซ้ำมันจะไม่มันไม่มีความงอกงามหรอกอันนี้เหมือนกันเราจะบริกรรมภาวนาบทบริกรรมไหนก็เราจ้องลงไปในบทนั้นเนี่ยพุทโธเอาแต่พุทโธพุทโธพุทโธลมหายใจเข้าออกเอาแต่ลมหายใจเข้าออกอ่ะอย่าไปเปลี่ยนมันเมื่อเรามั่นใจแล้วฝากเป็นฝ่าตายลงไปในวิธีนี้แหละเอาเราจะเป็นเราก็จะเป็นอยู่กับวิธีนี้เราจะตายเราก็ตายไปพร้อมก็รู้อยู่ในวิธีนี้เราจะไม่วางมันเด็ดขาดเลยเมื่อเราตั้งความเชื่อมั่นลงไปอย่างนี้แล้วการปฏิบัติของเราเราก็จะปฏิบัติได้อย่างหนักแน่นมั่นคงต่อไปจิตของเราก็จะแน่นเข้าไปแน่นเข้าไปสักวันหนึ่งไม่เนิ่นช้าหรอกมันต้องรวมกระตัวเข้าสู่ความสงบได้อย่างแน่นอนนี่แหละวิธีการปฏิบัติขอให้มีความจริง จริงจังหนักแน่นมั่นคงในการทำให้มีตั้งศรัทธาความเชื่อมั่นลงไปในวิธีการทำของตัวเองเนี่ยนะเท่านั้นแหละเนี่ยเพราะการทำต้องอาศัยศรัทธา ถ้าเรามีมีฝัดมันความศรัทธามันก็หลอดแหละแล้วแหละโลโลเลเลผลที่สุดไอ้วิจิกิจฉาความลังเลสงสัยเข้ามาเข้างำเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเลยเป็นคนจับจดจับอะไรไม่จริงไม่จังผลที่สุดปฏิบัติยังไงมันก็ไม่เจริญก้าวหน้าพอไม่ไปไม่เจริญก้าวหน้าไม่เนิ่นช้าไม่นานเดี๋ยวก็เบื่อเดี๋ยวก็เลยทิ้งเป็นคนล้มเหลวไปเลย เพราะฉะนั้นเราก็ปรารถนาความเจริญก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมด้วยกันทุกท่านทุกคนเราก็ต้องฝึกเป็นคนจริงจังเป็นคนมีนิสัยที่หนักแน่นมั่นคง ความหนักแน่นมั่นคงนี่กับความภาคความเพียรด้วยความมีสติปัญญาอยู่ในบุคคลผู้ใดแล้ว ล้วนแต่นำพาบุคคลผู้นั้นไปสู่ความเจริญไม่ว่าทางธรรมหรือทางโลกล้วนแต่เจริญได้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขอให้พวกเราทุกท่านทุกท่านคนน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อความเจริญในธรรมด้วยกันทุกท่านทุกคนเด้อ
สาธุ